ครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถปูยางนะครับผมขนาด หก เมตรมาแนะนำให้ชมกันนะฮะและก็ตัวตัวนี้เนี่ยก็จะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะฮะเขาเป็นรถปูยางยี่ห้อ SUMITOMO นะรุ่น HA หกสิบ ดับเบิลยู ขีดแปดนั่นเองนะครับลูกค้าครับเรียกได้ว่าเป็นตัวท็อปสุดๆของรุ่นเลยก็ว่าได้นะฮะรุ่นแปดนะฮะเป็นรุ่นตรงศูนย์ SUMITOMO บ้านเราเลยนะครับนี่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะก็ได้เกิดท่านใดที่นะฮะกำลังตามหารถปูยางที่ต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะฮะทำงานไวๆสภาพสดๆนะฮะใช้งานกันยาวๆเนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะเพิ่งมาใหม่เลยนะฮะชุดหลังคงหลังคาของเขาเนี่ยมีติดมาให้พร้อมนะนี่คือหลังคาเดิมๆจาก SUMITOMO เลยนะครับซึ่งบางตัวเนี่ยก็มีนะฮะบางตัวก็ไม่มีนะครับแล้วก็บอกได้เลยว่าถ้าเกิดเอาตัวไม่มีมานะฮะแล้วไปหาซื้อเพิ่มเนี่ยโหหลายบาทนะฮะสี่แสนกว่าบาทเลยนะฮะเฉพาะแค่หลังคานะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับอ่าแล้วก็ เอช เอ ดับเบิลยู เอ่อเป็นตัว W นะฮะ W เนี่ยก็แน่นอนนะฮะเขาจะเป็นรถปูยางที่เป็นล้อยางแบบนี้นะลูกค้าครับถ้าเกิดเป็นตัว C เนี่ยจะเป็นล้อแท็กนะครับอ่านี่นะฮะบ่งบอกง่ายๆเลยนะครับพวกอุปกรณ์เสริมนะฮะของเขาเนี่ยก็มีติดมาให้ครบนะครับล้อยางนะฮะ HA หกสิบ ดับเบิลยู นะครับขีดแปดนะฮะตัวนี้นะครับกระบงกระบะสวยนะตัวนี้นะครับไม่ได้มีรอยฉีกขาดรอยเสียหายตรงไหนของตัวเนื้อเหล็กของเขานะครับก็แน่นอนนะตามสไตล์รุ่นตามสไตล์ปีของเขานะฮะด้วยความที่เป็นปีใหม่นะฮะสภาพรุ่นใหม่นะฮะพวกสภาพบดงบอดี้เนี่ยจะค่อนข้างสดมากๆนะครับสวยมากๆนะฮะนี่นะฮะเดี๋ยวเปิดดูปั๊มกันเลยนะครับไหนๆอยู่ใกล้ๆแล้วชึบ นี่นะครับ นี่นะฮะสภาพปั๊มไฮดรอลิกของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งๆสวยๆนะลูกค้าครับพวกจุดรั่วซึมเนี่ยไม่มีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสายต่างๆนะฮะเมนลงเมนล้ำข้อต่อโอลิงนะฮะไม่มีจุดรั่วซึมเลยนะนี่แห้งกิ๊กนะครับบอกเลยตัวนี้นะครับอ่าหล่อๆนะฮะสวยๆแห้งๆทั้งคันนะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะล้อยงล้อยางสวยนะตัวนี้นะครับตัวกงสกรูนะครับหมุนใช้งานได้ปกตินะแล้วก็พวกสายตรงการตัวรถต่างๆเนี่ยนะฮะก็ไม่มีจุดรั่วซึมเช่นกันนะตัวนี้นะครับแห้งสวยทั้งคันนะครับบอกเลยนะฮะ นี่หล่อนะครับอ่ากระทงกระทะสวยนะครับตัวนี้นะครับนี่เหล็กเหล็กไม่มีผุนะฮะสนงสนิมแทบไม่มีเลยนะครับก็มีเล็กน้อยนะฮะตามสายรถมือสองนะแต่ว่ารอยผุเนี่ยไม่มีเลยนะครับลูกค้าครับนี่สวยมากนะฮะอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับเป็นแผงหม้อน้ำนะฝั่งนี้นะครับ นี่นะฮะ แผงหม้อน้ำกรองอากาศนะฮะกรองโซลงโซล่าจะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับลูกค้าครับอ่าสภาพหน้าตาก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่ด้านข้างติดตาม SUMITOMO เรียบร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนกันนิดหนึ่งนะครับ นี่ นะสภาพหน้าตาด้านบนสวยนะคันนี้นะครับบอกเลยนะฮะหน้าจงหน้าจอของเขาก็แน่นอนเป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วนะครับก็สวยงามแล้วก็ดูได้ง่ายใช้งานได้ง่ายมากๆเลขเนี่ยก็เป็นเลขแบบเป็นหน้าจอโทรศัพท์หมดแล้วนะครับสวยนะตัวนี้นะครับแล้วก็ดูง่ายเข้าใจง่ายนะครับนี่นะฮะ หล่อสวยนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนิดหนึ่งนะครับ นี่นะในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเขานะลูกค้าครับตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเครื่องเป็นเครื่องสี่สูบเทอร์โบนะครับอ่าตามสไตล์รถปูยาง หก เมตรรุ่นใหม่เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องของเขาเนี่ยตัวนี้จะใช้งานเป็นเครื่อง ISUZU สี่ เจ เจ หนึ่ง นะครับแน่นอนนะพอเป็นเครื่อง ISUZU เนี่ยพวกอะไหล่เอ่ยกองเอ่ยนะฮะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาย่อมเยาแน่นอนนะตัวนี้นะครับอ่าซื้อข้างนอกได้เลยนะครับไม่ต้องซื้อศูนย์นะตัวนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นี่นะฮะสภาพเครื่องเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะฮะจุดรั่วซึมนะฮะตามพวกฝาครอบวาล์วพวกบาเกนนะฮะพวกโอลงโอลิงเนี่ยไม่มีเลยนะตัวนี้นะครับแล้วก็เสียงเครื่องก็นิ่มแน่นเงียบดีปกติเลยนะครับตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะตัวนี้นะครับนี่หลังคงหลังคาสวยนะฮะตัวนี้นะครับพร้อมลุยนะครับบอกเลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของพวกเรื่องระบบการใช้งานของเขานะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกเดินหน้าถอยหลังนะฮะสกงสกรูนะฮะยืดตรงยืดเตานะฮะการสั่นพวกนี้เนี่ยที่ร้านก็ได้ทำการ test ไปแล้วเรียบร้อยนะนี่นะฮะก็คือระบบการใช้งานของเขาเนี่ยมาครบหมดเลยนะครับเอาไปเนี่ยพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะ อ่ารุ่นใหม่นะฮะตัวนี้นะครับไม่ต้องลองอะไรเยอะนะฮะพวกนี้นะครับค่อนข้างที่จะครบเยอะมากนะครับตัวนี้นะครับฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะฮะพาชมสภาพรอบคันสภาพเครื่องสภาพภายในนะของเจ้าตัวรถปูยางนะฮะ SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู ขีดแปดคันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอันก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันนะฮะพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสุดมากๆตามสไตล์รถรุ่นใหม่นะฮะพวกเครื่องนะฮะแล้วก็ระบบการใช้งานของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นนะฮะระบบครบเอาไปนะพร้อมลุยงานได้เลยนะฮะคันนี้นะครับแล้วก็ค่าตัวเนี่ยเทียบกับมือหนึ่งแล้วเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยค่าตัวของเขาเนี่ยอยู่แค่สามล้านปลายๆเท่านั้นนะครับตัวนี้นะครับคุ้มค่ามากๆนะได้ตัวที่เป็นแบบมือหนึ่งชนรุ่นนะฮะตรงศูนย์บ้านเราเลยนะฮะเอาไปลุยงานได้เลยนะตัวนี้นะครับสามล้านปลายๆเท่านั้นถ้าเกิดท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้ขอฝากไว้นี้กับตัว SUMITOMO HA หกสิบ ดับเบิลยู แปดคันนี้นะฮะถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ